One, two, three, come on!
Come on, come on.
ปลอบใจมันปลอบใจมัน นั่นแหละ ย่างมาย่างมา จกเหล้านั่นแหละ เอ อย่างมาอีกย่างมา ก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้เสาเสาไว้เสาไว้
ลงไปในน้ำลงไปในน้ำ
เออแห้งๆนั่นแหละแจ๋ว ย่างไว้ตกน้ำ
โอ้พักแค่
ลงน้ำ
โอ้ยมึงกระโดดเกลือมึง
หนึ่งสองสาม action มาโอ้ยกเรา หนึ่งสองสาม action
เหี้ย
อย่ายิ้ม เห็นหน้าเสา
ดีดีมากเลยเออเครียดกูเครียดเนี่ยฟัน ฟันลงไป เครียดบ่เครียดเนี่ย สุดยอดสุดยอดเห็นแล้วเห็นได้ดีแฮง ไห้ห้องไห้ห้องแห้ง มึงอยากกินแต่เหล้าจังสั่นมันบ่ได้ เออเออนั่นละ ก้มหัวเข้าไปได้ก็ไปห้องไห้บอกแล้วเสียปิดนะ มึงอย่ายิ้มโอ้ยตาย ห้องห้องแห้ง
โอ้บักบิวก็บิวดีแฮง <laughs>
เงยหัวเข้าไป ห้องอ้าปาก เออ เออ ก้มลงไปก้มลงไปก้มลงไปแก้วเราเครียด เครียดแห้ง เออกูเครียดแห้งบิว
ห้องแห้งๆเฮ้ยห้องตลอดห้องตลอด โอ้มึงห้องกูก็ดีใจ
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นอย่ายิ้ม เห็นหน้าเสียใจ เออ เห็นหน้าเสียใจ กล้องมันสิถ่ายหน้ามึงอยู่มึงก็เฮ็ดมึงไงก็ได้มึงเสียใจ ห้องแห้งๆห้องอ้าปากห้องแห้งๆห้องใส่กล้อง เออ อ้าปากแห้งๆอีก อ้าปากใส่กล้องมึงเห็นกล้องกูบ่นี่ เออ
แค่นี้ บรรยากาศได้อยู่ได้อยู่
มันได้ปล่อยครับผม
เออเฝ้าขี่ม้าเอาแมงเอาเขาฉากเอาจอดหันละจอดหันละจอดหัน
ถอยไปอีก
อืม
อ่า
ยกแก้วขึ้นมาใส่กล้อง บ่ได้คือบ่ได้เว้ยบอกแบงว่านังงาม ต้องถ่ายทางมุมกล้องไป อย่าเฝ้าไอ้บอกว่า action ต้องค่อยลิ้น หนึ่งสองสาม เดี๋ยว ไอ้ตัดออกลิ้นเต็มโบกเต็มโบกเต็มโบก
ยกบ่ไหวเลย
เออกูหูอยู่ว่ายกบ่ไหวเราเบิดบ่นี่ อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้มันหอตอนนั้นตัวไฟลิ้นเอาเรามาเปลี่ยนบักนี้มันสิบอกว่าแหมมึงต้องห้องคอตอนนั้นว่า เอาเรามาเปลี่ยนปุ๊บบักนี้ลิ้นเหลาเลยเออ
นี่นะครับ
เอาไป เอาเราอย่าเบา สุดยอดบิวไปบิวไปเรื่อยๆอีก เอาเรามาเปลี่ยนอีกเอาเราอีกเอาเรามันอีกมึงก็บอกที่เราแหวงเอาเรามาอีกเอาเรามาอีกเออ
เมา
เออเมา ผู้สาวทีมกูเมาไปเออ เมาไปผู้สาวทีมกู
สาว
เออ
เนี่ยแหละเนี่ย
เดี๋ยวกูบอก action ค่อยเลิกแสดงแสดงไปเรื่อยๆแสดงไปเรื่อยๆ แสดงไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูตัดต่อเอา นี่เราไม่อีกเพื่อนนี่เราไม่อีก มึงบอกเขามาแหวงนี่เราไม่อีกเพื่อน
เป็นยิ่ง
เออ
อยากไว้นี้
อ่า เยอะ
จับไปกูเมาเลย
เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจกล้องไม่ต้องสนใจกล้องเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกูถ่ายเอง แนมขึ้นมาใส่กล้อง ไม่ต้องยิ้ม มึงยิ้มเป็นหยัง มึงยิ้มหน้าเสา
ให้เลยเพียนมือนี่เมาได้ตามสบาย
ป๊อปป๊อปมือจับไร
ไม่ใคร
เฮ้ยก้มเงยหน้าเนี่ยมันจะจับมืออย่างเดียวแนมหนามันนำเพี้ยนเพี้ยนว่าไง
ไอ้มึง
What the fuck?